รู้แล้ว อั้มพัชราภา อันฟอลไอจีจิน เพราะอะไร หลังโยงเอี่ยวประเด็นของหนิง จากกรณีปัญหาในครอบครัวของหนิงปณิตากับจินจริน หลังมีมือที่สามเข้ามาเขย่าขาเตียงจนทรุด โดยตอนนี้เนี่ยหนิงก็ได้รอจินเข้ามาหย่า พร้อมทำตามข้อตกลงอย่างถูกต้อง ก่อนจบความเป็นสามีภรรยากัน เหลือเพียงแค่หน้าที่การเป็นพ่อและแม่ที่ดีเท่านั้นโดยนอกจากนี้เลยล่าสุดมีข่าวออกไปว่า ชาวเน็ตก็คือจับตามองอั้มพัชราภา ที่เป็นเพื่อนรักของหนิงปณิตา ว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า โดยล่าสุดเนี่ยอั้มก็ได้ unfollow ไอ จี ของจินจริน สามีของหนิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทางด้านของจินจรินเนี่ยยังทำการ follow ไอ จี ของอั้มอยู่ และนอกจากนี้เนี่ยน้อยคนนักที่จะรู้ว่าจินกับอั้มรู้จักกันมาก่อนหนิง แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันมากว่า สามสิบ ปีแล้วและล่าสุดในรายการข่าวบันเทิงช่องแปดก็ได้รายงานว่าไปสืบมาว่าคุณอั้มเนี่ย unfollow ไอ จี จิน เพราะว่าเรื่องของพี่หนิงเนี่ยเป็นเรื่องจริง แต่ว่าคุณจินก็ยัง follow อั้มอยู่ เรื่องนี้คุณอั้มก็เคลื่อนไหวแบบเงียบๆ เพื่อนเจ็บเราก็เจ็บของจริง